วันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนกล้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นสวนกล้วยที่ต้องอุบไว้ก่อนนะครับว่าราคาเนี่ยไม่ใช่เบาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพบกับท่านอาจารย์นะครับ
เจ้าของสวนนะครับ
นะครับ มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ มี การวางแผนดูแลอย่างไรถึงได้มาทำสวนกล้วยในสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวพบกับอาจารย์เลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมดรสุรเกียรติ ปริชาตินนท์นะครับ เป็นอาจารย์อยู่คณะเทคโนโลยีการจัดการนะครับ มทรอีสานนะครับ วิทยาเขตสุรินทร์ครับ
ทราบข่าวว่าอาจารย์ก็เรียนจบ ด็อกเตอร์มาจากประเทศไต้หวันนะครับปิงตุง
ครับ
University เนาะ
ครับ
ทำไมถึงได้มาเริ่มทำเกษตรครับ
เริ่มแรกเลยนะครับ อ่า พื้นฐานเนี่ย ป.ตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ปริญญาตรีผม อ่า จบที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ สาขาพืชศาสตร์มานะครับก็มีความสนใจนะครับ
ครับ
พวกกล้วยหรือไม้ผล
ครับ
พอดีจบเอกไม้ผลมาด้วยอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับ
ครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ไต้หวันนะครับทั้งโทแล้วก็เอกนะครับ
ครับ อ๋อแล้ว
ก็เลยครับ
จุดเริ่มต้นทำไมถึงได้มาสนใจกล้วยครับ
พอดีได้บ้านพักนะครับ
ครับ
อ่า หลังนี้นะครับ ก็เลยมันมีพื้นที่อยู่นะครับ
อ๋อ พื้นที่มันว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ก็เลย ใช่ๆ ปกติอะมันจะรกมากนะครับแล้วเราก็เลยเนรมิต
ครับครับ ครับ
อ่า พื้นที่ที่ว่างอยู่เนี่ยครับก็เลยปลูกสิ่งที่เราอยากจะปลูกแต่ประเด็นก็คือผมอยากจะปลูกในสิ่งที่
อ๋อ ครับ
อ่า ออกแนวลักษณะที่แปลกไป ไม่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึง
ครับครับครับ
ก็คือถ้าเราปลูกกล้วยแล้วเราก็อยากจะปลูกกล้วยที่มันแปลกๆ เหมือนรวบรวมสายพันธุ์อะไรไว้อย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับครับครับ ก็เลยเป็นที่มาของการรวบรวมพันธุ์แล้วก็ปลูกกล้วยที่นี่
ใช่ใช่ครับ ครับ
มีกี่สายพันธุ์ครับอยู่นี่
สิบกว่าได้ครับ
สามสิบสายพันธุ์
ใช่ใช่ครับ
จากราคาน้อยที่สุดคือเท่าไหร่ครับน้อยที่สุด
ราคาน้อยที่สุดก็หลักร้อยนะครับหลักร้อย
ราคาแพงสุดครับ
รา <laughs> อันนี้ขออุบไว้นะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วย อ่า มาฮอยลักษณะพิเศษอยู่ก็คือคล้ายๆกล้วยหอมทุกอย่างเลยนะครับอ่า
ครับ อืม
อ่า เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของการออกเครือ เรามาดูต้นนี้ก็ได้นะครับ
ครับครับ
มาฮอยเนี่ย
ครับครับครับ เป็นของประเทศอะไรครับ
มาฮอยเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยเข้ามาปลูกเนี่ยนานมากแล้วนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็จะมีลักษณะการออกเครือเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่หนึ่งเครือ สองเครือ สามเครือนะครับ
ครับ
จนมากสุดเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ เท่าที่ทราบเคยออกได้มากสุดถึงเจ็ดเครือ
อ๋อ อ๋อ
ต้นเดียวนะครับต้นเดียว
ต้นเดียวนะ
ใช่ ต้นเดียวออกได้มากสุดถึงเจ็ดเครือ
โอเคครับ สวยครับ
แล้วหน่อนี่เมืองไทยถือว่ายังเล่นกันราคาไม่แพงนะครับหน่อหนึ่งอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท
ครับครับครับ โอเคครับอ่าโอเคครับ
ครับ อันนี้เหมือนเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นเครือเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นเครือเดียว
อันนี้ก็คือ
มาฮอยเหมือนกัน
กล้วยมาฮอยเหมือนกัน
ครับ มาฮอยเหมือนกัน
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ คือโดยปกติก็คือมันออกพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่มันจะออกมาพร้อมกันนะครับ
ครับครับ
ลักษณะก็คือถ้าออกมาสามเครือมันก็จะแทงปลีออกมาสามเครือพร้อมกันเลย
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
นี่นี่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ไม่แน่นะครับอาจจะมาขอหวยกันนะครับแต่นี่เป็นธรรมชาติของพันธุ์กล้วยนี้เนาะ
ใช่ใช่ของพันธุ์กล้วยนี้ครับ
โอ้สวยครับสวยสวยครับ อ่ะตัวไหนครับที่อาจารย์อยากจะพาชมครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าอ่าพระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพนะครับตอนที่ท่านเสด็จไปที่นครราชสีมานะครับ
อ๋อโอเคครับ ครับครับ อันนี้เห็นว่าลูกใหญ่นะ
อ่ามีชาวบ้านใช่ครับอ่าพื้นฐานก็คือมีชาวบ้านเนี่ยนะครับอ่านำกล้วยน้ำว้าอ่าชนิดนี้นะครับมาถวายท่านท่านก็ทรงอ่า
ครับครับ ครับครับ ครับ
อ่ากรุณานะครับ
ครับ
อ่าให้ชื่อนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
อ่ากล้วยน้ำว้าชนิดนี้นะครับเป็นจะลำต้นจะใหญ่นะครับอ่าลักษณะนะครับกล้วยเนี่ยนะครับจะเนื้อแน่นมากนะครับแล้วก็ปลีจำนวนหวีอย่างนี้นะครับจะเยอะนะครับสิบกว่าหวีขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับครับครับ ครับครับ
บางบางเครือเนี่ยนะครับบางบางเครือนี่ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดหวีเลยนะครับ
ราคาก็อยู่ที่ต้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อนี่หลักร้อยครับอันนี้หลักร้อยครับ
หลักร้อยเนาะอันนี้หลักร้อยโอเค
มีมีขายตั้งแต่บางคนนะครับเห็นในในเน็ตนะครับขายตั้งแต่แปดสิบก็มีสองร้อย สามร้อยก็มีนะครับ
อืมครับครับ
แล้วแต่ว่าแล้วแต่ความน่าเชื่อถือของสวนนั้นๆ
ครับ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 
ครับ
โอเคครับอ่ะไปดูทางนู้นเลยครับ ดูครับเนี่ยพันธุ์กล้วยเยอะมาก
อันนี้ ครับ
ก็
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกล้วยต่างประเทศนะครับ
ครับครับ อันนี้ต้องปลูกใกล้ปลูกใกล้บ้านหน่อยครับเพราะว่า
อันนี้ก็จะ
ไม่แน่อาจจะตั้งราคาแพง <laughs> เออ
ใช่ <laughs> พอดีมีกล้องวงจรปิด เจ็ดแปดตัวเลยนะครับ <laughs> อันนี้แซวเล่นไว้ก่อนนะครับ
โอเคนะฮะนะใครมาขโมยนี่ <laughs> ไม่ได้เลยนะครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นกล้วยอ่า บูจาว่านะครับ
อ๋อบูจาว่า
หรือกล้วยน้ำอ่ากล้วยกล้วยสีน้ำเงินนะครับ
ครับครับ
ที่ที่ที่ต่างประเทศเนี่ยจะจะนิยมกันนะครับสำหรับคนเล่นกล้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพันธุ์แท้นะครับอ่าได้มาจากคุณตุ๊เบญจมาศนะครับที่แกได้สามีอยู่อยู่สหรัฐอเมริกาใช่ครับแล้วแกกลับมาเมืองไทยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ฝากแกฝากออเดอร์อะไรอย่างนี้ครับพอแกลงเครื่องปั๊บนะครับแกก็
ครับ ต่างประเทศ อ๋อครับครับ นำมาฝากเลย
เอาหน่อพันธุ์เนี่ยนะครับส่งมาให้เรานะครับ
ครับครับ
ก็อันนี้เป็นสายพันธุ์แท้นะครับมาจากฮาวายเลยนะครับ
จุดเด่นของมันก็คือมีผล
อ่าใช่ครับอ่าผลของมันเนี่ยจะออกมาเป็นสีน้ำเงิน
ครับครับ
ครับบูจาว่าแล้วก็
แต่ตอนนี้ยังไม่ออกใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนตอนนี้ยังไม่ออกครับตอนนี้ยังไม่ออก
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาขโมยครับ
ครับ
<laughs>
<laughs>
แต่มีกล้องเยอะนะครับนะกล้องวงจรนะครับอืม
ครับมีกล้องเยอะ ครับ แล้วก็อันนี้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่บอกได้ไหมก็
อันนี้ ซื้อมานะครับตอนนั้นเนี่ยยังไม่แพงนะครับอ่าซื้อมาเนี่ยประมาณ
ครับครับ
แปดพัน นะครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้เขาซื้อขายกันนะครับประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพันนู่นนะครับ
อืม ครับครับ
บางบางเจ้าก็ขาย หมื่นห้าพัน นะครับ
ครับ ในอนาคตคาดว่าน่าจะแพงมากกว่านี้หลายเท่า
ก็มันอยู่ที่กระแส
ครับครับ
กระแสด้วยนะครับว่าคนจะเล่นกล้วยกันขึ้นลงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับครับครับ
ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แฝดสยาม
โอ้นี่
อันนี้ก็เป็นกล้วยนำเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีชื่อนะครับคนนำเข้ามาเนี่ยเขาตั้งชื่อเป็นอ่ากล้วยแฝดสยามลักษณะทั่วไปก็คือเหมือนกล้วยไข่
ครับครับ
กำแพงเพชรเลยแต่ว่าจะออกเครือมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับครับ
อ่าจะ special กว่าพันธุ์อื่นๆก็คือจะออกมาหลายเครือเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นตระกูลกล้วยไข่
ครับครับครับอ๋อ แต่ต้นมันจะเตี้ยประมาณนี้หรือว่า
อ่ามันจะสูงประมาณเท่ากล้วยไข่เลยนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่งเอามาปลูกนะครับ
โอเค ครับครับครับ
อันนี้ก็เฉียดเฉียดเฉียดเอ่อ
หลักพันเหมือนกัน
ห้าหลักนะครับ
อ๋อห้าหลัก
ครับครับ
โอ้โหนี่ต้องดูต้นกล้วยห้าหลักนะฮะเดี๋ยวต้องซูมดูใกล้ๆนิดนึงอืม
<laughs>
อ่ะโอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นหัวอามูอานะครับ
ครับครับ
หัวอามูอา
อืม
อันนี้ก็สายพันธุ์นะครับได้มาจากอ่าสงขลานะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ
ครับครับ อืม
วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ
ครับครับ
ก็แบ่งขอแบ่งกันมานะครับแล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกันครับต้นนี้ก็จะเป็นเจ้าเดิมนะครับก็ได้มาจากพี่ตุ๊นะครับเบญจมาศ
อ๋อ ครับครับ
ต้นนี้ก็ซื้อมานะครับมีแต่คนถามว่าซื้อมาได้ยังไงนะครับ
นี่ต้นกล้วยพันธุ์อะไรครับ
อันนี้หัวอามูอาก้านแดงนะครับ
อ๋ออ๋อนี่สังเกตดูมันจะมี
ต้นลำต้นมันจะสีแดงหมดเลยใช่ครับ
มันจะมีสีแดงเนาะก้านของมันครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปผลมันอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะส่งให้อ่าดรดามนะครับเผื่อจะได้แนบลงใน YouTube ด้านล่างนะครับ
ได้ครับแต่ว่าสวยนะครับสวยจริง
รูปตัวอย่างก็ได้ครับครับที่มันออกผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยสวนของของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะส่งให้ดูนะครับ
ครับ ครับครับ ครับขอบคุณมากครับอืม
ก็ หน่อหนึ่งนี่ตอนนี้ก็เล่นกันแรงนะครับก้านแดงเนี่ยก้านแดงนี่จะแพงกว่าก้านเขียว
ครับครับ
ครับก้านแดงนี่อ่าเหมือนจะมีลักษณะพิเศษนะครับก็คือลำต้นจะสวยกว่า
อืม
สูงกว่านะครับแต่ว่ารูปผลนะครับก้านแดงกับก้านเขียวเนี่ยลักษณะจะคล้ายกันนะครับ
คือตอนนี้มีหน่อแล้วเนาะ
มีมีมีครับมี
มีห้าหน่อแล้วหกหน่อแล้วครับ
ครับครับ
ก็ราคานี้ก็
<laughs>
หลักห้าเหมือนกันนะครับ
ครับหลักห้า
อ่าเพราะนั้นก็ตอนนี้ถ้าใครไม่ชอบจริงไม่รักจริงเนี่ยนะครับก็โอ้ก็พูดยากเหมือนกันนะครับ
ส่วนตรงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยผมจะต้องแท็บอ่าใช้ชื่อเขียนเอาไว้ด้วยนะครับบางทีอาจจะเพราะว่าเราอาจจะหลงลืมอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับ ครับครับ อันนี้เหมือน
อ่าอันนี้จะเป็นกล้วยกี้ช้างนะครับกล้วยกี้ช้างเนี่ยนะครับอ่าหรือถ้าเปรียบเทียบเมืองไทยเขาจะให้อ่า sentence อยู่อยู่ประโยคนึงก็คือคล้ายๆกล้วยปิตุโกะเมืองไทย
ครับ อ๋อ
ลักษณะผลมันเนี่ยนะครับจะคล้ายพันธุ์ปิตุโกะที่เป็นกล้วยจากต่างประเทศ
อืมสวยนะนี่ก็จะอันจะออกไปเป็นสี
ครับ ออกสีใช่ใช่ออกสีม่วงๆนะครับกล้วยกี้ช้างครับ
ม่วงม่วง อืม ก็จะ ครับกล้วยขี้ช้างอันนี้อยู่ในประเทศไทยเราหรือว่ามาจาก
ประเทศไทยเรานี่แหละครับ
อ๋อโอเค
อันนี้พื้นเพเนี่ยพันธุ์นี้นะครับจะพบมากนะครับจะอยู่ทางภาคใต้นะครับ
อ๋อ
กล้วยขี้ช้าง
การที่เอากล้วยจากภาคอื่นมาปลูกในทางภาคอีสานเรานี้มันมีปัญหาไหมครับการดูแล
เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทราบเหมือนกันเพราะว่าผมเพิ่งลงกล้วยได้ประมาณปีกว่าอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม ครับครับครับ
ก็ก็เลยอยากจะหาคำตอบว่าเออมันจะมีผลกระทบหรือเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ไหมครับอย่างนี้ครับ
อืมอืมครับอันนี้คือก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อจุดประสงค์หลักอีกจุดประสงค์หนึ่งของการรวบรวมสายพันธุ์แล้วก็มาปลูกที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ที่เรา ใช่ใช่ครับ
ครับ อืมอันนี้
อ่ามาดูอีกพันหนึ่งครับอันนี้จะเป็นอ่า
โอ้สวยครับ
โอเคอันนี้อ่าจะเป็นลักษณะของกล้วยหอมเตี้ยนะครับที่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 บ้านเราก็มีมีกันอยู่เยอะนะครับ
อืมครับครับ อืมคล้ายๆกล้วยหอมแคระพวกหอมเตี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่หอมเตี้ย
ตัวนี้สวยครับ
อันนี้นะครับอันนี้สายพันธุ์นี้ก็ได้มาจากใต้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยหักมุกอันดามัน
วันนี้ อ๋อครับครับครับ
ถ้าหักมุกทางแถบภาคอื่นๆนะครับจำนวนหวีเนี่ยนะครับจะประมาณถึง ห้าถึงแปด หวีแต่ว่าของหักหักมุกอันดามันเนี่ยนะครับจากภาคใต้เนี่ยนะครับถ้าอาจารย์ดามาดูซูมใกล้ๆนะครับจำนวนหวีมันจะเยอะมาก
ครับ โอ้
นะครับแต่เป็นพันธุ์หักมุกนะครับ
ครับครับอันนี้ก็ใส่ถุงไว้ป้องกันแมลงป้องกันพวกนกพวกอะไรด้วยเนาะ
ครับผิวจะได้สวยด้วยนะครับ
ผิวจะได้สวยด้วยโอ้แต่ลูกเยอะมากเครือเยอะมากครับ
ครับ ใช่ครับหักมุกอันดามันนะครับ
สวยอันนี้ก็มาจากทางภาคใต้เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
สวยครับสวย
ครับ อ่าโซนตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากล้วยหอมอิสราเอล
อ๋อโอเค
ตรงนี้จะเป็นหอมอิสราเอลหมดเลยนะครับ
ครับครับ
หอมอิสราเอลเนี่ยตอนนี้เป็นกระแสที่กำลังฮิตกันมากนะครับ
สวย ครับครับ
ที่ที่หลายๆท่านชอบหาพันธุ์หาหน่อมาปลูกอะไรอย่างนี้นะครับก็รสชาติผมถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับไม่หวานมากนะครับคุณสมบัติของกล้วยหอมอิสราเอลเนี่ยนะครับผลมันของมันนะครับเวลาเราทานเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของกลูโคสเนี่ยมากกว่ากล้วยหอมปกตินะครับมันจะให้ค่าพลังงานมากกว่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับครับครับ
กล้วยหอมชนิดอื่นๆเราตอนนี้กำลังนิยมเลยครับ
อืมอืมครับ
กำลังหาพันธุ์นี้มาปลูกกันก่อนหน้านี้นะครับมันมีเครือมันมีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้ให้ได้ชิม
ครับครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อกล้วยขี้ช้าง
ครับใช่ใช่ใช่ครับก็ปลูกสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าพอดีต้นของมันเนี่ยเครือของมันนี่เพิ่งเอาออกนะครับพอดีอันนี้เป็นกล้วยหอมมาเลนะครับ
นะฮะ กล้วยขี้ช้าง อืม อ๋อ
หอมมาเลเซีย
ครับครับครับ
อันนี้นะครับอ่าจะมีอยู่กล้วยอยู่ชนิดหนึ่งนะครับนี้จะเป็นหอมแอฟริกานะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
ครับหอมแอฟริกาอันนี้กำลังรอเครืออยู่เหมือนกันนะครับเคยเห็นแต่ในรูปอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่ากำลังจะอีกไม่นานนะครับผมคิดว่าประมาณสักสามเดือนนะครับน่าจะออกเครือได้
ครับอาจารย์ครับเอ่อเห็นหลายคนตั้งคำถามมาว่าเวลาปลูกกล้วยหลายชนิดอยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ไหมครับ
อ่าผมก็เคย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 มีคำถามในส่วนนี้นะครับแต่เนี่ยแหละครับพอเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยได้ก็คือถ้ามันออกปลีปั๊บนะครับรีบหาถุง
ครับครับครับ อืม อืมครอบไว้เลยครับครับครับ
นะครับ คลุมก่อนเลยใช่ โอกาสที่แมลงนะครับหรือผีเสื้อหรือผึ้งนะครับที่จะผสมเกสรกันอย่างนี้นะครับ
อืมครับ อืม
โอกาสที่มันมันจะน้อยลงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่ที่จะกลายเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
สิ่งที่กลายแน่ๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเราเอากล้วยป่า
ครับ
นะครับ กล้วยป่าหรือกล้วยที่มันมีเมล็ดเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วมาปลูกใกล้กับกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยสายพันธุ์อื่นๆที่มันไม่มีเมล็ดอย่างนี้ครับ
อืม
โอกาสที่มันจะมีเมล็ดเนี่ยนะครับสูง
ครับ
นะครับ นี่เห็นชัดที่สุดเลยคือกล้วยกล้วยป่า เหมือนเหมือนเหมือนบางคนเคยมีผมเคยสั่งกล้วยชนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแถมกล้วยป่ามาให้ผม ผมบอกว่าไม่เป็นไรนะครับ
ครับ อืม
ผมไม่อยากจะทำให้แปลงกล้วยของผมเนี่ยมันจะต้องแบบ
เดี๋ยวผสมกลายพันธุ์ครับครับ
มีใช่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 นะครับ
เพราะว่าบางที่เห็นเขาปลูกเนี่ย เขาจะปลูกเขาทำเป็นโรงเพาะ เขาจะกัน จะเพาะพันธุ์ชนิดใดชนิดหนึ่งไว้เลย
อืมครับ
นี่ก็น่าจะเป็นวิธีการป้องกันการกลายพันธุ์เนาะ เพราะบางบางชนิดแพงจริงครับนะ
ครับใช่ ใช่ใช่ก็ตรงนี้นะครับ เหมือนบางบางท่านบอกว่า โอ้ปลูกแต่กล้วยแปลกนะครับกล้วยน้ำว้าอะไรอย่างนี้ไม่ปลูกเลยเหรอมีครับ
ครับ ครับ
ผมมีอยู่กอหนึ่งนะครับครับ
อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์บ้านเรา
กล้วยน้ำว้าสวน
<laughs>
<laughs> มีมีมีเหมือนกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะน้อยหน้าไม่ได้ครับเราต้องมีพันธุ์ของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกล้วยพวกงาช้างอะไรอย่างนี้ครับ แต่เสียดายนะครับอ่าอ่ามันยังไม่มีเครือให้เห็นนะครับ
อ่า อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้าค่อมนะครับ
ครับ
เวลามันออกผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มีอยู่เครือหนึ่งนะครับ ที่มันออกผล น้ำว้าค่อมเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนคนผู้สูงอายุนะครับเวลาหลังเขาจะโค้งๆอย่างนี้นะครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวจะเนี่ยลักษณะนะครับ ต้นมันจะไม่สูงมากนะครับ
อืม เดี๋ยวต้องซูมนิดหนึ่งครับ โอ้ สวยครับ โอ้ ลูก ลูกแน่นดีมากเลยนะ
ครับ อันนี้ก็คือน้ำว้าค่อม
สวย ครับครับ
ครับ
อันนี้ก็จะแตกต่างจากน้ำว้าอื่นยังไงครับเนี่ย
อ่ารสชาตินะครับอ่าเนื้อมันจะแน่นแน่นนะครับแล้วก็มันจะเหมือนกลมกล่อมนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
ละมุนลิ้นอย่างนี้ครับน้ำว้าค่อม
อืม อันนี้เหมาะไปทำกล้วยบวชชีเนาะ
ใช่ใช่เหมาะมากครับอร่อยด้วยครับ
เพราะว่าเนื้อมันแน่นดีอะครับ เวลาต้มมาแล้วครับมันจะไม่หวานมาก
ไม่หวานมากนะครับไม่หวานมาก
ไม่เหลวมาก จะอร่อยครับ
ใช่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกหักมุก อันนี้ก็จะเป็นโซนกล้วยกล้วยแถบแถบ
แถบอีสานเราอ๋อครับ
แถบที่เราเจอเจอเจอบ่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกหักมุกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูพวกน้ำว้าแขนทองก็มีนะครับ
ครับครับ อันนี้กล้วยส้มหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้กล้วยนาคนะครับ
อ๋อ อันนี้กล้วยนาค โอเค
ใช่ที่ผลมันออกมาจะออกสีอมม่วงนะครับ
ครับ ที่ที่สวนผมนี่มีกล้วยนาคชัยภูมิ
มันจะ โอ้ครับ
มันจะเป็นพันธุ์เตี้ย
ครับ
พันธุ์เตี้ย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอามาฝาก
ได้ขอบคุณมากนะครับ
รอรอรอลูกก่อน
ขอบคุณล่วงหน้า <laughs> มันจะมีนาคม่วงแล้วก็แล้วก็นาคนาคกุ้งก็มีทองผาภูมิ
ครับครับ เออ ภูมิครับ
ก็ปลูกนะครับ เหมือนน้ำว้ามะลิอ่องอะไรอย่างเนี้ย แล้วก็ปลูกแบบโซนด้านหลังอะไรอย่างเนี้ยครับ
ครับ
รอบนอกนะครับ ก็เมื่อก่อนมันมันเขาเรียกว่ายังไงครับ ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ป่า
อืม
นะครับ พอเรามีการปลูกแล้วก็ดูแลอย่างเนี้ย มันจะลดพวกสัตว์มีพิษ
ครับ
งูนะครับพอดีว่าบ้านพักเนี่ยนะครับ
อืม
ล่าสุดเลยนะครับงูเห่านะครับงูเห่าหรือต้องบอกว่างูเห่าเข้าบ้านนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ปกติก่อนหน้านี้งูเขียวงูอะไรอย่างเนี้ยเออเรายังโอเค แต่พอมันมีงูเห่าเข้ามาเนี่ยนะครับ เราก็เลยว่าเออเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีพื้นที่นะครับ ที่ที่ยังสามารถปลูกนู่นปลูกนี่ได้นะครับ
ครับครับ
อ่าเราก็เลยปลูกนะครับ
อืม โอเคครับ มีกล้วยนางกลายไหมครับ กล้วยนางอ่าโอเค
มีมีมีครับมี
กล้วยนางกลายนี่เป็น
แต่ว่ายังไม่ได้ออกเครือ
กล้วยนางกลายนี่เป็นกล้วยพื้นพันธุ์ของจังหวัดสุรินทร์เราเลย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำว้านะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับอ่ากล้วยไข่ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
มุมนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่พัตตะบองนะครับ
อ๋อ นี่ของกัมพูชานะครับ พันธุ์จากกัมพูชาเนาะ
ครับ
สวย มีของพม่าไหมครับ ของพม่า
กล้วยกล้วยพม่าเนี่ยนะครับ เคยซื้อมาตรงนู้นนะครับ แต่ว่ามันมันมันต้นมันยังแค่หัวเข่าอยู่นะมุมนู้นนะครับ
อ๋ออ๋อ
กล้วยกล้วยพม่า แล้วก็มีกล้วยไข่เขมรใช่ไหมครับ
อ๋อ กล้วยไข่เขมรครับครับ
ใช่ใช่พอดีวันนั้นไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ชาวบ้านให้มานะครับ ก็ก็กำลังปลูกอยู่นะครับ
ครับ
ครับ
สวยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากล้วยหอมทองแขนทองนะครับกำลังออกเครือเลยครับ
อืม ก็สวย สวยครับ สวย อ๋อ นี่ใช่ไหมฮะ
ครับหอม
นี่กล้วยพันธุ์อะไรนะครับ
หอมทองแขนทองนะครับ อันนี้
อ๋อหอมทองแขนทอง
ใช่หอมทองแขนทอง อันนี้พอดีซื้อกับเจ้าเจ้าหนึ่งนะครับ ซื้อสายหลายมาสายหลายสายพันธุ์นะครับเขาก็เลยแบ่งแบ่งแบ่งมาให้นะครับ
ครับ
พันธุ์นี้เนี่ยนะครับอ่าอ่าคนคนคนหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อยากจะได้นะครับสายพันธุ์นี้
ครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มันกำลังจะขึ้นกอเนาะ
ใช่ใช่ครับกำลังจะขึ้น
ต้องรีบขยาย
ครับ
กล้วยบางชนิดนี่ขึ้นกอไวนะ พอให้ผลผลิตปั๊บนี่ขึ้นกอเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็จะให้เหลือแค่สองถึงสามต้นก็พอครับ
ครับครับ
เพราะถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวอ่าเรื่องของ
แต่ว่า การให้ผล
ใช่ให้ผลเนี่ยนะครับ มันจะไม่เต็มที่นะครับมันจะรีบอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วย Candy Apple นะครับ
อ๋อ
ก็คือเคยให้ผลผลิตไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ว่านี่คือ อันนี้คือ
อันนี้คือหน่อถัดมาใช่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลาน
รุ่นลูกรุ่นหลานละ
Candy Apple นะครับตรงนี้ก็จะมีหลายท่านนะครับ
ครับครับ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้ขออุบไว้นะครับ
อ๋อ แต่แต่แพงกัน โอ้แพงนะ
<laughs>
เพราะว่าเหมือนขึ้นชื่อว่าแอปเปิลเนี่ยมันต้องมาจากสายพันธุ์ต่างประเทศนะ
ครับ Candy Apple นะครับ
ครับครับ มีกล้วยตานีไหมครับแถวนี้
ตานี ตานียังไม่มีเลยครับ
อ๋อ
ครับ พอดีแอบกลัวนิดหน่อยนะครับ อันนี้แซวเล่นนะครับ พอดีตานีเนี่ยมันมีเมล็ดนะครับ
<laughs> เออมันมีเมล็ด
จริง ๆแล้วมันมีเมล็ด แล้วผมไม่อยากจะเอากล้วยที่มันมีเมล็ดเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในแปลงอย่างเงี้ยครับ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์กับพันธุ์อื่น ๆ อย่างเงี้ยครับ
ครับครับอีกอย่างหนึ่งก็พูดถึงกล้วยตานีแล้วก็หลายคนเขาไม่ค่อยอยากปลูกเนาะกลัว <laughs>
ครับ ใช่ ๆ จริง ๆอะ ป ปลูกได้นะครับในส่วนตัวผมเนี่ยแต่ว่าพอดีผมไม่อยากจะนั่นแหละ
ครับครับ เรื่องของกลายพันธุ์ด้วยเนาะ
ใช่ๆโอกาสเสี่ยงมันมันจะมีเราเลยเลือกใช่ครับ
ครับมีโอกาสเกิด ผลกระทบกับต้นอื่นๆด้วย
อันนี้จะเป็นกล้วยนางยานะครับ กล้วยนางยาเนี่ยนะครับจะฮิตมากนะครับ
ครับครับ
อ่า ภาคใต้นะครับ จะอร่อยนะครับ รสชาติจะอร่อย ก็เลยเอามาจากภาคใต้นะครับ
ขอดูลูกมันเป็นไงบ้างกล้วยนางยา
ลูกมันกำลังออกเลยครับ กำลังออก
สุกโอ้โหนี่ฮะนี่กล้วยพวกนี้นี่หัวปลีกินได้อยู่ใช่ไหมครับ
เออ ยังไม่เคยทานเลยนะครับ
<laughs>
ยังไม่เคยทาน ต้องลองครับว่าจะฝาดหรือจะหวานนะครับ
เออ
ครับ
นี่ครับก็สรุปแล้วก็คือประมาณมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าสายพันธุ์
ครับ ใช่ ๆ ใช่ครับ
ก็โดยรวมราคาอยู่ที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคิดว่าประเมิน
เอ่อไม่กล้านับเลยครับ ถ้านับเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยว
แต่น่าจะตกอยู่หกหลักนะ
ครับ ๆ
ตกอยู่หกหลัก
ครับ
ครับ
ถ้าก่อนหน้าเนี้ย พอดีผมมีช่วงหนึ่งที่เล่น เล่นกล้วยด่างด้วยนะครับเคยเล่นกล้วยด่างเมื่อ
ครับครับครับ
สาม ปีก่อนนะครับ ตั้งแต่ อ่า กล้วยหน่อละ สามร้อยนะครับ
ยังไม่มีราคาเนาะ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ย โอ้โฮ หน่อ หน่อละ สามร้อย เนี่ย
ครับครับ
มีเวลาเราซื้อมาเนี่ย มีแต่คนหาว่าบ้าหรือเปล่าซื้อหน่ออะไรมา
อืมอืม ครับครับ
หน่อละ สามร้อย
ครับ
เป็นโรค กล้วยเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ย ใบก็ด่างอะไรอย่างนี้นะครับ
เออเออครับครับ
ตอนนั้นเจอ เจอ เจอ เจอสิ่งที่คำพูดที่เรา
ครับ
เราได้ยินมานะครับ พอสุดท้ายนะครับ พอกล้วยด่างมันเป็นกระแสนะครับ พอ เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ มัน มันไม่มีรั้ว
ครับ
รอบขอบชิดนะครับก็เลยแบ่งให้คนอื่นดูแลดีกว่านะครับ
ครับ อืมครับที่อาจารย์ครับเวลาที่เราปลูกกล้วยนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดูแลที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดคืออะไรครับ
อ่า เรื่องโรคครับ
อืม
เรื่อง เรื่องโรคกับแมลงนะครับ
ครับ อาจารย์ป้องกันอย่างไรครับ
พอดีว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเป็น เป็นที่ร่มด้วยนะครับการดูแลเอาใจใส่เนี่ยต้องมีมากกว่ากล้วยที่ปลูกกลางแดดนิดหนึ่ง
ครับครับ
อย่างเงี้ยครับ
อืมครับครับ
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีพวกแมลงที่มันอยู่ อ่า ตามพื้น ตามชื้น ๆ อย่างนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็โอกาสของหนอนกอเนี่ยนะครับจะเยอะกว่า
พวกตายพรายเนี่ยเนาะ
ใช่ ๆ โอกาสมันจะเยอะกว่า
ครับครับ คือกล้วยสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ของไทยหรือสายพันธุ์จากต่างประเทศเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเกิดโรคตายพรายเหมือนกันใช่ไหมครับ
มี มีครับ มีครับแต่ว่า
อ๋อ
โอ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ตระกูลของน้ำว้าหรือกล้วยหอม อย่างเนี้ยนะครับ
อืม
หรือพันธุ์อื่น ๆ เนี่ยนะครับ อ่า โอกาสที่จะเกิดโรคสูงที่สุดเนี่ย ก็อาจจะเป็นน้ำว้านะครับ เหมือนกล้วยหอม
อืม
อย่างเนี้ยนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ
ครับครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคเนี่ยจะน้อยกว่าครับ
ครับ เอ่ออาจารย์ครับในกรณีที่ที่หลายคนที่มีความสนใจที่อยากจะปลูกกล้วยอยากจะดูแลกล้วยแล้วก็รักษาพวกสายพันธุ์ต่างๆเอาไว้นะครับอาจารย์มีข้อคิดแนวคิดอย่างไรครับสำหรับการเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง อ่ากระบวนการสุดท้ายเลยครับของการดูแลแบบเนี้ยครับ
ครับสิ่งแรกเลยนะครับแน่นอนนะครับ
ครับ
เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่า ว่าเราชอบ ชอบกับมันไหมนะครับ
ครับ
เราศึกษาให้ดีให้ถ่องแท้ก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเราชอบแล้วนะครับ อ่า แล้วเรามีพื้นที่นะครับก็สามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ
อืม
ในส่วนนี้ ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การปลูกกล้วยเนี่ยนะครับ ถ้าเรารักที่จะทานกล้วยด้วยนะครับกล้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
ถึงแม้เราจะปลูกไปนะครับ ยังไงเราก็ได้ผลผลิตนะครับ
ครับ
เราก็ได้ทานด้วยนะครับ แล้วหน่อมันนะครับ เราก็สามารถเหมือนเป็นรายได้เสริมหรือแบ่งปันท่านอื่นๆอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับครับ
มาปลูกกล้วยกินด้วยกัน
คือหมายความว่า ขั้นตอนแรกเลยเราต้องรักก่อน
ใช่ครับใช่
อืมเราต้องรักรักที่จะ เราเอ่อเลี้ยงดูรักรักที่จะดูแลรักที่จะสืบค้นหาข้อมูลวิธีการปลูกเนาะ
ใช่ ใช่ ๆ
แล้วแล้ววิธีเวลาที่เราปลูกเยอะมากมายแล้วครับเนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องตลาดอาจารย์มองอย่างไรครับเรื่องตลาดตอนนี้
ตลาดเนี่ยนะครับ พอดีผม อ่า ผมจะปลูกในลักษณะที่ว่าปลูกมาเพื่อมาทานอย่างนี้ครับเราไม่ได้ปลูกแบบชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับแล้วมันต้องแบบ
ครับครับครับ แบบ อืม ครับ
ล้วนไปเลย เหมือน เหมือนน้ำว้าก็ต้องเป็นหนึ่ง
ครับครับ
น้ำว้าหนึ่งร้อยต้น
ครับ
สองร้อยต้น สามร้อยต้น ก็คือผมแบบปลูกผสมผสานอะไรอย่างนี้ครับหลายๆสายพันธุ์
ครับ อืม ครับ
อ่า วันนี้ผมได้กินเครือนี้สายพันธุ์นี้ อีกอาทิตย์หนึ่งผมก็จะได้ทานอีกเครือหนึ่ง
ครับครับ
อีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยครับ
อืม ก็ตอนนี้ก็มีการตลาดทางออนไลน์เยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับเราอาจจะเข้าไปทางเพจต่างๆแล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ
คือจริงๆเนี่ยหลายคนที่เขาทำเรื่องกล้วยบางทีเขาจะมีกลุ่มของเขา แล้วก็มีการพูดคุยกันขั้นตอนแรกอาจจะมีการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์กันเนาะ
ใช่ มีครับตอนนี้
แล้วก็มีการขอซื้อขออะไรแบบเนี้ยก็ใช้ช่องทางนั้นก็ได้ครับ
ใช่ มีมีการขอขอฟรีด้วยนะครับ เหมือนตัวเองมี
ครับ
มีสายพันธุ์นี้อยู่อยากจะได้สายพันธุ์นู้น
ครับ
เหมือนมา
ครับ
มาแบ่งปันกันอย่างนี้ก็มีนะครับ
ครับ อืม เนี่ยฮะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งผมคิดว่าการปลูกกล้วยเนี่ย อ่าไม่ได้เป็นเพียงแค่การปลูกไว้ทานธรรมดาแล้วก็จะมีช่องทางอื่นๆถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะต่อยอดได้ครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ฝากข้อคิด กับคนที่จะเริ่มต้นปลูกนะครับแล้วก็รักที่จะปลูกกล้วยด้วยครับนะครับเชิญครับ
ครับ อ่า สิ่งแรกเลยนะครับ เหมือนที่ได้เกริ่นไปนะครับ ถ้าตัวเองมีใจรัก
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะปลูกต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นต้นกล้วย
ครับ
สายพันธุ์กล้วย หรือเรารักในพืชในสิ่งนั้นๆนะครับ เช่น ชอบที่จะปลูก เอ่อ อ่า ปลูกผัก ปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีพื้นที่นะครับ ก็ ดีกว่าเอาเวลานะครับ อ่า อ่า ไปทำสิ่งที่มัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับเราก็เอา
ครับครับ
เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยครับ มาปลูกนะครับ อย่างน้อยนะครับ เวลามันได้ผลผลิตขึ้นมานะครับ แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าชื่นใจมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา เราปลูกมาเอง เราลงมือเองอย่างนี้ครับเรา
ครับครับ
เวลาเราทานเนี่ย เราจะมีความสุขนะครับ
ครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากจะมาดูสวนอาจารย์อนุญาตไหมครับ หรือว่าเป็น
อ่ายินดีครับ แต่ว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
ขอขออนุญาตทราบเบอร์โทรครับ แล้วก็เฟซบุ๊กได้อยู่เนาะ
อ่า ได้ครับได้ครับ
เอ่อเปิดขอเชิญครับอาจารย์ครับ
อ่าครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดสี่ นะครับ เจ็ดสี่หก หกสี่เจ็ดหก นะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กนะครับ ก็คือตามชื่อเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สุรเกียรตินะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงใต้คลิปนี้นะครับ
ครับ
เราจะเอ่อฝากทุกท่านไว้ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ดรสุรเกียรติมากครับ ที่ให้ความรู้เราและก็ให้ทาง Endoo Farm Rak นะครับ มาเยี่ยมชมสวนนะครับ ก็ยังฝากกับทุกท่านอยู่นะครับ รักในสิ่งที่ชอบนะครับ ชอบถ้าเราชอบก็ทำครับทำแล้วทำให้สุดเหมือนท่านอาจารย์ดรสุรเกียรติในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ